ดอกไม้สวยอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆไป ไปต้นไม้บ้านสวยมากๆค่ะนี่อุ้ยสวยมากๆ ตรงนั้นสวยมากเนอะตรงนู้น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 ดอกไม้สวยมากเลยเนาะต้นมัดเนาะสวยมากๆเลยดูดอกไม้สิ สวยมากไปอุ้ยดอกใหญ่มากต้นมัดเอ้ยดูดูอุ้ยดอกไม้จ๋าสวยจังเลยไปไปไปต้นมัดเดี๋ยวไม่ทันรถบัสจะไปแล้วต้นมัดมา ไหนต้นมัดทำอะไรทำอะไรลูก
Ik heb dat gepakt.
เออดอกไม้มันสวยเนี่ยโอ้ยสวยมากๆเลยเนาะไปอุ้ยไปผมยาวไปเลยไปขึ้นรถบัสจะพาต้นมัดไปตัดผมไปไปตัดผมกันต้นมัด
Nou,
มาเลย
Keizacht.
มาเลย
Keizacht.
อะไรอุ้ยไปเด็ดทำไมไปเด็ดทำไมลูกหนูไปเด็ดทำไมอ่ะลูกแม่นี่
Mama,
ไปเด็ดทำไม
Mama, je mag hebben, hè?
ไปเด็ดทำไม
Mama, wil je hebben?
หอมหอมหอมแม่ดมก่อนหอ มมากไม่หอมไม่ค่อยหอมนะลูก
Mama, dat is keizacht. Mama, dat, dat, dat is keizacht.
เออ ไม่หอมไม่หอมลูกไปไปตัดผม กัน
Wil je dat hebben, mama?
เออเอาเสียบเสียบหูให้แม่ เสียบหู เสียบตรงแว่นนะเออ เออ สวยมาก ขอบคุณครับ ไป ไปด้วยกันเนาะอุ้ยรถมาแล้วยัง ไปดูสิ
انت بعد لا تميل ولا أمورك تمام التمام،
اي ان شاء الله ان شاء الله
وقول الحمد لله.
الحمد لله. لا الحمد لله فضل من الله.
نعمه.
وأنا خلصت من عندك أقول لك أنا هاي أقول لك أنا هاي مسؤولة بس.
อืม
कुन चाहिँ काटिन्छ यो?
อืม
उनीहरूको बेटीको फोटो काटेर।
สั่งชูชิกินกับโทมัสเนาะโทมัสเนาะเรากินชูชิยังไม่ได้เลยชูชิโอ้เดี๋ยวเราเอาแบบแบบทอดนะโทมัสเนาะกินแบบทอดเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้กลับเมืองไทยเดี๋ยวไปกินอยู่เมืองไทยแล้วโทมัสนะอืมนี่มาวิดีโอ กำลังทอดอยู่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วชูชิ อืม มากินชูชิ ชิ้นใหญ่มาก จะให้ดูว่าชิ้นใหญ่แค่ไหน ชิ้นใหญ่ อืม มาเอาไปใส่ตรงนั้นน่ะ อืม ไม่ใส่นะ
Yeah.
เอาชามนี้ให้ อืม อืม อืมเผ็ดนะใช่ไหม อืม อืม
Nee.
ร้านอารมณ์ดีจัง ร้านอารมณ์ดี อืม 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 ปลาตกใช่ไหม ปลา อืม กินของของเขานะ ตัวมันนั่งกินตรงนู้น มัดถาดหนึ่ง แม่ถาดกินให้หมดนะใช่ไหม ไม่วาง วางไม่ได้ ไม่เป็นไร ชิ้นใหญ่ๆ จิ้มจิ้ม อุ้ย <laughs> เอา ใช้ตะเกียบไม่ได้ค่ะ ไม่ใช้ตะเกียบใช้มือนี่แหละ ใช้ไม่เป็นตะเกียบอืม อืม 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 อันนี้แบบเผ็ด วาซาบิ เผ็ด
Euh,
อืม ค่อยๆกินนะลูกติดคอ ชิ้นมันใหญ่
Rien à faire.
Ah, eh, je laisse.
อืม อืม อืมเนาะเข้ามา มันใหญ่ มันร่วงหมดเลย อืม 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 ชิ้นใหญ่นะนะนะอืม อืม ชิ้นเบ้อเลย อร่อยด้วย ถ้าร้อนๆเลยอร่อย อืม ค่อยๆเคี้ยวนะชิ้นมันใหญ่ อืม อืม
Hey, ready?
อืม อืม ขึ้นบอกไหม
Go.
Bye.
Maar hij is mijn huis, maar hij wil niet hebben Alexander.
Ja, maar de mensen zelf. En Alexander, bij de mensen van.